อ้าวมากันอีกแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าสุนัขนะครับ มีสองสี เราได้ตัวสีน้ำตาล ใส่หางเข้าไปครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นี่ครับ ตัวนี้นะครับ
Alright, ladies and gentlemen, that was very good. We are going to the working one more time. One more time. Two, three, four, and
เรียบร้อยโอ้เออเออนี่คือ dinosaur ครับ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ก็คราววัวครับวัว elephant อืมคิงคองคิงคองสีส้ม cow นี่เป็น cow stand นะครับวัว stand อีกหนึ่งตัวโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย